โดยทางเส้นทาง R2 หรือ R9 เนี่ยครับออกจากมุกดาหารไปสวรรณเขต จากสวรรณเขตก็ไปเวไปลาวบาว แล้วก็ไปถึงดานัง แล้วไปถึงฮานอยนะครับ ผมได้เห็นสินค้าพลาสติกของไทยวางขายอยู่ ไปพม่าก็เห็นเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ไปลาวก็มีสินค้าอุตสาหกรรมพลาสติกเยอะมาก และที่บ้านผมเนี่ยก็ตอนนี้ก็ซื้อกล่องพลาสติกไปเป็นตั้ง 200-300 กล่องนะครับ เพื่อไปดำเนินการด้านเกี่ยวกับการจัดเก็บสินค้าบางอย่างไว้ที่บ้านนะครับและสิ่งของ ก็เลยจะเรียนถามท่านดร.เกรียงศักดิ์นะครับว่าในส่วนของสถาบันพลาสติกนั้นนี่นะครับ มองเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการค้าชายแดนในเรื่องเกี่ยวกับสินค้าพลาสติกข้ามชายแดนยังไง แล้วก็2การใช้สิทธิประโยชน์ภาษีอากรในนามของสถาบันนั้นจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง หรือได้ประโยชน์ได้สิทธิประโยชน์ภาษีอากรอย่างไรบ้างขอเรียนเชิญท่านดร.เลยครับ
ขอบคุณครับ ก็ ต้องขอขอบคุณ นะครับทาง OSEC ที่ ให้สถาบันนะครับมาแชร์ ความรู้ในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ความรู้หรอกครับ ก็จริงๆมีท่านนายกกิติมศักดิ์สมาคมพลาสติกท่านนั่งกำกับผมอยู่ ต้องขอบคุณมาก ก็แล้วก็ดูเวลานะครับ อาจารย์สายัน จริงๆแล้วผมควรจะเลิกแล้ว2 โมง แต่นี่ผมกำลังจะเริ่มก็จะพยายามพูดให้กระชับกันแล้วกันครับ ในส่วนของสถาบันพลาสติก แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำสถาบันนิดนึง เดี๋ยวคนเข้าใจว่าเราเป็นส่วนของสภาอุตสาหกรรม สถาบันเราเป็นสถาบันเครือข่ายของกระทรวงอุตสาหกรรมครับ จริงๆแล้วเราเหมือนสถาบันอาหาร สถาบันยานยนต์ สถาบันสิ่งทอ สถาบันไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ สถาบันไทยเยอรมันหลายๆท่านอาจจะรู้จักกันอยู่นะครับ เราเองเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ แต่ละสถาบันท่านก็จะมีพันธกิจไม่เหมือนกัน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการส่งออกจริงๆ ผมเองทางท่านอธิบดีก็นั่งเป็นบอร์ดที่สถาบันพลาสติกเราอยู่เหมือนกันนะ ก็กำลังหารือกันอยู่ว่าเราจะช่วยอะไรกันได้บ้าง ในส่วนของอุตสาหกรรมพลาสติก ผมว่าเราไม่แตกต่างจากอุตสาหกรรมอื่นนะครับ แล้วเราค่อนข้างจะ simple นะครับ ตรงไปตรงมา เราก็ดีใจที่ได้พูดเป็นคนสุดท้าย ของ อุตสาหกรรมเฉพาะทาง เพราะว่าสิทธิประโยชน์เราก็เหมือนอุตสาหกรรมที่พี่ๆพูดมาแล้วทั้งหมดนะครับ ถ้า พลาสติกสำหรับยานยนต์ก็เหมือนที่พี่พูนศักดิ์พูดไปเมื่อกี้นี้ พลาสติกสำหรับไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ก็เหมือนเมื่อเช้า session เมื่อเช้า จริงพลาสติกเราเป็นอุตสาหกรรมที่เรามี2ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเราทำเสร็จแล้วออกจากอุตสาหกรรมเราเนี่ยเราก็เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะ ถุงถังกะละมังหวีเนี่ยแหละฮะ ที่เราส่งออกไป อีกส่วนหนึ่งก็เป็นสินค้ากึ่งสำเร็จรูป กึ่งสำเร็จรูปก็คือเช่นอย่างผมทำชิ้นส่วนยานยนต์ทำชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หรือแม้กระทั่งทำอุปกรณ์ part สำหรับอุปกรณ์การแพทย์ พวกเนี้ย ในแต่